สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคลิปนาทีพนักงานนับร้อยชีวิตลากันทั้งน้ำตาหลังโรงงานแจ้งข่าวร้ายจากกรณีในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์โพสต์ภาพพนักงานโรงงานดังต้องร่ำลากันครั้งสุดท้ายเนื่องจากต้องย้ายฐานการผลิตโดยมีคนให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าหยุดแค่การผลิตพัดลมเพราะย้ายฐานผลิตส่วนงานผลิตและการผลิตผลิตภัณฑ์อื่นๆยังคงดำเนินการต่อไปซึ่งก็มีชาวโซเชียลต่างแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจเป็นจำนวนมากทั้งนี้มีรายงานว่าบริษัทดังกล่าวคือบริษัท Panasonic Ecology System จำกัดอยู่ที่บางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการพร้อมทั้งยังมีการเผยภาพอีกมุมที่พนักงานต่างกอดลากันทั้งน้ำตาเป็นการปิดตำนานที่พนักงานต่างขนานนามว่าตึกเจ็ดขอขอบคุณข้อมูลจาก mumkhao ขอบคุณค่ะ